มะเร็งปอดตรวจพบได้ในระยะเริ่มแรก รักษาหายได้จริงหรือ วันนี้พี่เจี๊ยบนำข้อมูลจากเว็บไซต์โรงพยาบาลพระรามเก้ามาฝากนะคะ จริงๆแล้วเรื่องของมะเร็งปอดนั้นถ้าเราสามารถตรวจพบในระยะเริ่มต้น แล้วสุขภาพร่างกายเราแข็งแรง สามารถเดินเข้าสู่กระบวนการรักษาได้อย่างต่อเนื่อง ตลอดเลยนั้นจะสามารถที่จะรักษาโรคมะเร็งปอดนี้ให้หายขาดได้นะคะ อันนี้เป็นคำกล่าวจากในเว็บไซต์นะคะ อย่างที่ทราบกันดีว่าสาเหตุสำคัญของโรคมะเร็งปอดนั้นก็คือการสูบบุหรี่รวมถึงสารพิษ และมลภาวะที่เพิ่มขึ้นในปัจจุบัน สารเคมี ฝุ่นละออง ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือฝุ่นละอองขนาดจิ๋วนะคะ แล้วก็อายุที่มากขึ้น และสุดท้ายก็คือเรื่องของพันธุกรรม ดังนั้นการป้องกันมะเร็งปอดที่ดีที่สุด นั้นก็คือการตรวจคัดกรองสุขภาพประจำปีอย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอทุกปี และเป็นการตรวจเอ็กซเรย์และมีกระบวนการของการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แบบ Low Dose ซี ที Lung Scan นะคะ ในคนที่มีความเสี่ยงของโรคมะเร็งปอด จะช่วยให้สามารถตรวจพบและรักษามะเร็งได้ตั้งแต่ระยะแรกเริ่ม ทำให้ลดอัตราของการเสียชีวิตและทำให้ผู้ป่วยนั้นมีโอกาสหายจากโรคมะเร็งปอดได้นั่นเองค่ะ ท้ายคลิปพี่จะมีสารอาหารอยู่ด้วยกันสองชนิดสำหรับในการฟื้นฟูร่างกาย ผู้ป่วยที่ไปตกเป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งปอดแล้ว หรือคนที่ยังอยู่ในสภาวะที่ยังไม่ได้เป็นโรคมะเร็งแต่ต้องการที่จะฟื้นฟูร่างกายนะคะ ก็สามารถที่จะรับประทานสารอาหารสองชนิดนี้ได้ก็ประกอบไปด้วยอูมิ อูมิก็จะเป็นตัวเพิ่มภูมิต้านทาน เพิ่มเม็ดเลือดขาว ลดภาวะการอักเสบ ปรับภูมิสมดุลเลือดนะคะ ให้กับร่างกายของเรา ส่วนมินก็จะเป็นวิตามินแล้วก็แร่ธาตุนะคะ ป้องกันภาวะทุพโภชนาการให้กับผู้ป่วยที่รับประทานอาหารไม่ได้กินข้าวไม่ลงนะคะ ถ้าท่านใดสนใจในการรับประทานสารอาหารทั้งสองชนิดนี้ ก็ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ตามราย ไอ ดี ที่พี่เจี๊ยบขึ้นให้ไว้นี้นะคะ แต่ถ้าท่านใดยังมีคำถามเพิ่มเติม ก็ฝากคำถามมาใต้คลิปนี้ได้เลย พี่เจี๊ยบจะเข้ามาตอบทุกคำถามค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ
ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ